ขอกราบสวัสดีทุกคนนะผมว่าผมนะครับไซมอนนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Mod Room Number 3 Number 3 นั่นเอง ไป เราไปเริ่มกันดีกว่านะครับผม ตา คุณชื่ออะไร ผมชื่อว่า ไซ มอน Let's go คุณชื่อว่าไซมอนใช่ไหม โอเคหรือเปล่า อ๋อ เสียงโคตรหล่อ ยินดีต้อนรับ จากนั้น เรียซะสิ เอ๊ะ อะไรนะ ฉันเห็นอะไรสีขาวน่ะ นั่นจานนมใช่ไหม จานนมใช่ไหมน่ะ เฮ้ย ฉันรู้นะ พวกคุณคงหิวน่ะ การดื่มนมน่ะ ก็ดีนะ กลิ่นหอมหวานเหมือนนมเลย ฉันเห็นหน้าเด็กผู้ชายคนหนึ่งยิ้มเยาะ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าฉันจะรู้จักเขานะ เขาอาจจะเป็น เพื่อนร่วมห้องเรียนของฉันก็ได้นะ ชื่อว่า ทากาวะ ผ่านมาไม่กี่วันแล้ว ฉันคิดเสมอเลยนะ ว่าคุณน่ะ เป็นเหมือนกับแมวสีขาวน่ะ เอ๊ะ แต่ผมเป็นแมวสีดำนะครับ ฮะ คุณกำลังพูดเรื่องอะไรเหรอคะ ได้โปรดเถอะ ออกมากับฉันเถอะนะ มันคือคำสารภาพรักสุดล้ำสมัย ไม่ใช่ว่าเขาชอบหรือดึงดูดฉันนะ เพราะฉันน่ะ เป็นเหมือนแมวสีขาว เหมือนที่เขากล่าวหรือเปล่านะ เหตุผลที่เขาคิดว่าฉันเป็นแมวสีขาวน่ะ เพราะว่าฉันน่ะเป็นสมาชิกของชมรมยูโดก็ได้นะ และสวมชุด โดโจสีขาวน่ะ เขาเป็นเด็กที่แปลกจริงนะ รู้จักฉันใช่ไหม ไซมอน ฉันรู้จักกับคุณ แต่สถานการณ์นี้น่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะ ห้องสวยใช่ไหม นี่น่ะ ห้องของฉันนะ ต่อไปนี้น่ะ มันก็เป็นห้องของเธอด้วย เฮ้ย ห้องของเรา นี่ห้องของเรานี่นะ ฉันน่ะไม่สนใจว่าห้องของใครนะ แต่ฉันน่ะต้องการรู้ว่าตอนนี้น่ะ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ทำไมฉันถึงถูกมัดไว้ล่ะ แขนที่อยู่รอบหลังของฉันน่ะถูกยึดไว้ด้วยเชือกบางชนิด และมันก็ไม่ขยับเลย เมื่อมองลงมาด้านล่าง ก็เห็นว่าข้อเท้าของฉันน่ะยังคงถูกมัดอยู่ด้วยวัสดุคล้ายเชือกสีดำ ฉันน่ะนอนอยู่บนพื้น ในสภาพแบบนั้นนะ ขอโทษนะ ฉันน่ะรู้ว่ามันบ้ามากที่ทำให้ผู้หญิงที่ฉันรักน่ะจะต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้น่ะ อีกอย่างมันจะดีกว่านะที่ทำบนเตียง ฉันรู้ เขากำลังพูดถึงอะไรน่ะ ฉันน่ะไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรนะ ฉันขอโทษนะ ที่ฉันน่ะต้านทานมันไม่ไหวแล้วล่ะนะ ฉันน่ะทนไม่ไหวจริงๆ ฉันคิดเสมอเลยนะว่าคุณเป็นเหมือนแมวเหมียวน่ะคำสารภาพประหลาดฉันได้ยินวันหนึ่งแอบเข้ามาในหัวของฉัน แมวน่ะสมควรได้รับนมนะ ไม่ใช่เหรอ กินเมื่อไหร่ก็ได้นะ ที่คุณต้องการน่ะ ฉันน่ะจะวางไว้ตรงนี้นะ ฉันจะคอยดูแลคุณตลอดเวลาเลย ฉันได้ยินเสียงจานถูกวางไว้ใกล้หัวของฉัน เอ๊ะ วิธีที่คุณคลานไปรอบๆน่ะ และเลียหน้าด้วยนมน่ะ คุณคงจะน่ารักที่สุดในโลกเลยใช่ไหม <laughs> เป็นห้องสีแดงที่น่าขนลุก คุณน่ะไม่จำเป็นต้องสนใจฉันเลย อีขนลุกชะมัดเลย ฉันน่ะชอบมันนะ คุณอาจจะถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เหรอ วางใจได้เลยนะ ฉันน่ะไม่มีเจตนาทำร้ายคุณหรอกนะ ดูเหมือนว่าเราน่ะจะไปไม่ถึงไหนเลยนะหากพูดกันต่อไปน่ะ เอ๊ะกินนมเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ถึงผมจะเป็นแมวก็จริงนะครับ เลียนมกับทำให้นมคว่ำ โอ้โห ไป กินแล้วกันครับ ยื่นปลายลิ้นของคุณออกไปแล้วจิบนม <laughs> รสหวานของส่วนผสมของนม รสสัมผัสในปากได้เล็กน้อย คุณพอใจกับสิ่งนี้ไหม ใช่แล้ว ดีมาก ดีมาก เฮ้ย อีกครั้งหนึ่ง ขอครั้งหนึ่งได้ไหม อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นนะ ท่าทางมีความสุขแปลกๆของเขาน่ะค่อยๆจางหายไปในหัวของฉัน ฉันน่ะรู้สึกง่วงนอนขึ้นมาทันทีเลย ตอนนี้น่ะ คุณน่ะ เป็นของผมแล้ว มาแล้วครับผม เรามาลองดีกว่าว่า ถ้าเราคว่ำจานน่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น คว่ำจานเลย เราไม่กินหรอกนะ ฉัน คว่ำจานลง อ้าว คุณน่ะ เป็นเด็กที่เกเรจริงๆเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ คุณน่ะ มีนมติดตัว ดังนั้น ฉันน่ะ ก็ทำความสะอาดมันนะ เขาลูบผมเปียกน้ำนมของฉันด้วยความรัก คุณน่ารักนะ เขาอ่อนโยนมาก และเช็ดหน้าฉันด้วยผ้าขนหนู ผ้าขนหนูหนา นุ่มสบาย น่าประหลาด กลิ่นหอม ผงซักฟอกอ่อนๆ เราเตะจมูกฉัน เอาล่ะ เรามาลองอีกครั้งเถอะนะ ฉันได้ยินเสียงจานถูกวางไว้ใกล้หัวฉันอีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะ กินอีกแล้วเหรอ มา เอาครับ คว่ำเหมือนเดิม คุณคว่ำจานลง คุณเนี่ย เป็นเด็กที่เกเรจริงๆเลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะ ตัวคุณน่ะ มีนมติดตัว ดังนั้น ฉันน่ะ จะทำความสะอาดมันนะ เอ๊ะ ที่เปลี่ยนไหมอ่ะ จากนั้นเขาก็อุ้มฉันขึ้นแล้วเดินจากไป ไม่นานก็นอนอยู่บนเตียงเขา โดยคราวนี้น่ะ ฉันถูกมัดมือและเท้าไว้ เราจะทำมันอีกครั้งหนึ่งนะ เมื่อมันสะอาดแล้วน่ะ เขาพึมพำในขณะที่กำลังขี่บนตัวฉัน ห้องแสงสลัว มองเห็นหน้าไม่ชัดเลย ฉันน่ะรู้สึกเหมือนถามตัวเองว่า คุณกำลังทำอะไรอยู่เหรอ แต่ฉันพูดไม่ได้นะ ความรู้สึกนุ่มและหยาบเล็กน้อย พร้อมเสียงดังเอ็ดอาร์ต เอ๊ะ ฉันน่ะรู้สึกแปลกใจมากเลยนะเมื่อเขาอ่ะเริ่มเลียนมจากหน้าฉันอย่างระมัดระวัง ทำให้อยากที่จะบอกว่าตัวไหนน่ะคือแมวกันแน่ระหว่างฉันกับเขาน่ะนี่น่ะไม่ใช่เวลาที่จะพูดแบบนั้นนะ หยุดซะกับรับมันนะโอเครับ มาแล้วเฮ้ย รู้สึกดีไหม ผู้หญิงอ่ะก็รู้สึกดีแบบนี้เหมือนกันนะเวลาโดนเลียน่ะ แล้วฉันล่ะ ฉันน่ะแทบจะบ้าเลยนะแค่คิดว่าคุณน่ะจะเลียฉันแต่ถ้าเป็นคุณน่ะ ฉันน่ะเจ๊มากเลยนะที่ถูกกินน่ะถ้าคุณหมดของกินแล้วคุณสามารถกินฉันได้นะทำไมคุณถึงชอบฉันมากขนาดนี้ล่ะ คุณเนี่ย แปลกประหลาดจริงๆเลยนะ คุณดูเหมือนจะรักกับฉันมากๆเลย แม้ว่า ฉันน่ะ แทบจะไม่รู้จักคุณแล้วก็ตาม แทบไม่มีอะไรเลยไม่ใช่แต่เกือบนะฉันน่ะไม่รู้จักคุณเลยเพื่อนร่วมชั้นสุดประหลาดของฉันคุณเป็นใครกันแน่เนี่ย ฉันเป็นแมวขาว คุณน่ะสมควรได้รับมันนะไม่ใช่เหรอ ก็โอเคครับผมต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังไซมอนด้วยนะครับผมในอนาคตนะครับไซมอนจะมีการไลฟ์นะครับแล้วก็ทุกคนนะครับผมมา ชวนคุยหรือว่ามาชวน มาแกล้งกันนะครับผมมาชวนคุยมาอะไรก็ได้นะครับ โอเค ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ให้กับไซมอนด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ